สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องชาว ซี พี ที่รักทุกท่าน วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงโครงการปันปลูกฟ้าทลายโจร ซึ่งเกิดจากดำริของท่านประธานอาวุโสธนินท์ เจียรวนนท์ที่ต้องการแก้ไขปัญหาขาดแคลน ยาสมุนไพรฟ้าทลายโจร ที่มีสรรพคุณใช้เสริมภูมิคุ้มกัน เพื่อผลิตเป็นชนิดแคปซูล แจกจ่ายฟรีให้แก่ประชาชน โดยทางเครือ ซี พี ได้เริ่มปลูกฟ้าทลายโจรตั้งแต่วันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา บนเนื้อที่ หนึ่งร้อย ไร่ ภายในฟาร์มจังหวัดสระบุรี จนถึงปัจจุบันได้ทยอยเก็บเกี่ยว และนำเข้าสู่กระบวนการการผลิตเป็นยาสมุนไพรชนิดแคปซูล ภายใต้ชื่อ ปันปลูก โดยจะเริ่มแจกฟรีแก่ชุมชน สถานพยาบาล องค์กรต่างๆ รวมถึงประชาชนกลุ่มเปราะบาง ได้ในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า พ่อหลวงของแผ่นดิน และเป็นการร้อยเรียงความดี เพื่อประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ สอดคล้องกับค่านิยม สาม ประโยชน์ของเครือ ซี พี สำหรับฟ้าทลายโจรนั้นจัดเป็นสมุนไพรรสขม ที่มีข้อมูลสนับสนุนจากงานวิจัยทางคลินิกพบว่ามีส่วนช่วยรักษาอาการของโรคติดเชื้อเฉียบพลันของระบบทางเดินหายใจได้ดี เช่น อาการไอและอาการเจ็บคอ โดยในฟ้าทลายโจรมีสารแอนโดรกาโฟไลด์ที่ช่วยยับยั้งการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงมีอาการดีขึ้น และมีส่วนช่วยป้องกันปอดอักเสบ โดยสารชนิดนี้เป็นสารที่ต้องจำกัดปริมาณที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันอย่างถูกต้อง เพื่อให้ยาสามารถออกฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับแปลงปลูกฟ้าทลายโจรทั้ง หนึ่งร้อย ไร่ของ ซี พี นั้น ผ่านการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดี หรือ จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วยังได้ขึ้นทะเบียนยาสมุนไพรกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย จึงมั่นใจได้ในความปลอดภัยสำหรับส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะ